เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้า บี โอ ไอ ปลื้มส่งเสริมการลงทุน เก้า เดือนทะลุ ห้า แสนล้านบาท อี วี อิเล็กทรอนิกส์ยอดพุ่ง บี โอ ไอ เผยยอดขอรับส่งเสริมการลงทุน เก้า เดือนแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทะลุ ห้าจุดหนึ่ง แสนล้านบาท นฤทธิ์ระบุหลายอุตสาหกรรม ทิศทางที่ดีต่อเนื่องทั้ง อี วี อิเล็กทรอนิกส์ Data Center ขณะที่การลงทุนจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ จีนครองอันดับหนึ่ง ตามด้วยสิงคโปร์และญี่ปุ่น คงเป้าส่งเสริมการลงทุนปีนี้ หกแสนล้าน นายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เปิดเผยว่าตัวเลขคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนในช่วง เก้า เดือนแรกคือมกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโครงการขอรับการส่งเสริมการลงทุน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า โครงการ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าการลงทุน ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากรัฐบาลมีนโยบายเปิดรับการลงทุนครั้งใหญ่ รวมทั้งการประกาศใช้มาตรการส่งเสริมการลงทุนด้านต่างๆ ภายใต้ยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุน ห้า ปี ที่มีเป้าหมายปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจใหม่เพื่อดึงดูดให้เกิดการลงทุนมากขึ้น ทั้งนี้ในส่วนของอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตชัดเจนของอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ประเทศไทยต้องการให้มีการลงทุนเช่น รถ อี วี เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ตัวเลขของการลงทุนในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทิศทางที่ดี ทั้งการขอรับการส่งเสริมการลงทุนและการออกบัตรส่งเสริม ขณะที่การลงทุนจากต่างประเทศยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่มีต่อประเทศไทย ทั้งในด้านของโครงสร้างพื้นฐานและซัพพลายเชนที่แข็งแกร่ง รวมทั้งศักยภาพของการเติบโตระยะยาวของประเทศไทย เห็นได้จากกลุ่มทุนต่างชาติ หลายรายยังเดินหน้าการลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ เช่นบริษัท ซัมซุง เคียวเซรา เอ วี เอ็กซ์ Maxim Integrated Product Toshiba Semiconductor Sony Technology และกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า โดยผู้ผลิตสามรายล่าสุดที่เพิ่งได้รับการอนุมัติเมื่อเร็วๆนี้คือ ฉางอัน ไอออน และโฟตอน บริษัทเหล่านี้ให้ความเชื่อมั่นและเลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิตสำคัญในอาเซียน นายนฤทธิ์กล่าว ทั้งนี้การลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย มีมูลค่ารวมทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท โดยอุตสาหกรรมที่มีการลงทุนสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ มีคำขอจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โครงการ เงินลงทุน สอง แสนแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท อุตสาหกรรมเกษตรและแปรรูปอาหาร มีคำขอจำนวน สองร้อยสิบสาม โครงการ เงินลงทุน ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท และอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน มีคำขอจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการ เงินลงทุน สี่หมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาทตามลำดับ สำหรับการลงทุนจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ มีจำนวน เก้าร้อยสิบ โครงการ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ร้อยละ สี่สิบเก้า เงินลงทุน สามแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสาม โดยโครงการจากจีนมีเงินลงทุนมากที่สุด เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท รองลงมาจากสิงคโปร์ แปดหมื่นสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท และญี่ปุ่น สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทตามลำดับ อี อี ซี ยังเป็นพื้นที่สำคัญในการดึงการลงทุน ในแง่พื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี มีการขอรับการส่งเสริมมากที่สุด จำนวน ห้าร้อยห้าสิบสอง โครงการ เงินลงทุน สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาท ส่วนใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ปิโตรเคมี และเคมีภัณฑ์ ยานยนต์และชิ้นส่วน รองลงมาเป็นพื้นที่ภาคกลาง มูลค่าเงินลงทุน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท สำหรับการขอรับการส่งเสริมตามมาตรการยกระดับอุตสาหกรรม เช่นการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรมาเป็นระบบอัตโนมัติ การใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพ การใช้พลังงานทดแทน มีผู้สนใจยื่นขอรับการส่งเสริมเพิ่มขึ้นมาก โดยมีจำนวน สองร้อยแปดสิบ โครงการ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ร้อยละ ยี่สิบหก มูลค่าการลงทุน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้า สยามกุ๊ก หรือเสียมกุ๊ก ในภาษาเขมร สยามจะหมายถึงเสียม หรือสยาม หรือคนไทยเรานี่เอง ส่วนกุ๊กในภาษาเขมร จะหมายถึงโคก เนิน ตอนบน เหนือ พื้นที่สูง ดังนั้นคำว่า สยามกุ๊ก หรือเสียมกุ๊ก บนกำแพงปราสาทนครวัด จึงหมายถึงกองทัพสยามจากดินแดนทางเหนือ หรือเสียมตอนบน ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางกลุ่ม Facebook ที่มีชื่อว่า Amazing World Culture Club เวอร์ชันสาม ได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าว ซึ่งเนื้อหามีดังนี้ครับ เป็นกองทัพที่เขมรไม่ต้องการจะจดจำและไม่ต้องการจะให้มีอยู่จริง ที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่าได้มีการทำลายข้อความที่ระบุ นี่เป็นกองทัพสยามกุ๊ก ออกไปจากกำแพงปราสาทนครวัด เป็นการจงใจที่จะทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เพื่อหวังที่จะไม่ให้มีกองทัพสยามกุ๊ก หรือกองทัพเสียมกุ๊ก หรือก็คือกองทัพไทยอันเกรียงไกรปรากฏอยู่บนประวัติศาสตร์เลย แต่หลักฐานที่ถูกลบนี้ก็ได้ถูกเผยแพร่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนักโบราณคดีต่างๆที่เข้าไปสำรวจยังปราสาทนครวัด ก่อนที่หลักฐานชิ้นนี้จะถูกทำลายไปดังนั้น แม้ว่าชาวเขมรจะพยายามทำลายหลักฐานกองทัพสยามกุ๊ก หรือเสียมกุ๊ก ด้วยวิธีการใดก็ตาม หลักฐานทางประวัติศาสตร์นี้ที่ยืนยันว่ากองทัพไทยอันเกรียงไกรปรากฏอยู่บนหน้าประวัติศาสตร์ คนไทยมีตัวตนอยู่จริง ในช่วงเวลานั้นก็เป็นความจริงที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ คำถามก็คือ แล้วทำไมชาวเขมรถึงต้องการพยายามที่จะทำลายหลักฐานนี้ เหตุผลสำคัญก็คือเพื่อต้องการที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของตัวเองขึ้นมา หากเราลองพิจารณากระบวนการทางความคิดของชาวเขมรที่ปลูกปลูกฝังมา ชาวเขมรจะมีกระบวนการทางความคิดแบบเดียวกันนั่นก็คือ ชาวเขมรเกิดมาก่อน ชาวเขมรเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ในอดีต คนไทยอพยพมาจากเทือกเขาอันไตหรือจีนตอนล่าง เข้ามารุกรานแย่งชิงพื้นที่ คนไทยเป็นชนชาติที่ไม่มีวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยที่เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ คือการขโมยวัฒนธรรมเขมรไป หรือโจรสยามที่ชาวเขมรมักจะพูดกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับข้อเท็จจริงที่กองทัพสยามกุ๊ก หรือเสียมกุ๊ก หรือกองทัพไทยอันเกรียงไกรปรากฏอยู่บนกำแพงนครวัด เป็นความจริงที่ปรากฏอยู่บนหน้าประวัติศาสตร์แล้ว ทั้งยังมีหลักฐานเอกสารบันทึกของชาวจีนที่มีอายุเก่าแก่กว่ามากกว่า หนึ่งพัน ปี ที่บันทึกการมีอยู่ของชาวเซียนหรือเสียน ซึ่งก็หมายถึงคนไทย และหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆ ที่ขุดค้นพบในประเทศไทย เป็นเครื่องยืนยันอย่างชัดเจนว่า คนไทยอยู่ที่นี่มานานแล้ว เป็นชนชาติที่มีอารยธรรม มีประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง ดังนั้น ประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นโดยชาวเขมร จึงผิดไปจากข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิง นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชาวเขมร จึงจงใจที่จะทำลายหลักฐานบนปราสาทกำแพงนครวัด เพื่อไม่ให้มีกองทัพสยามกุ๊กหรือเสียมกุ๊ก หรือก็คือกองทัพไทยอันเกรียงไกรมีตัวตนอยู่จริง ยิ่งขุดค้นก็ยิ่งเจอประวัติศาสตร์จอมปลอมที่สะท้อนกลับไปหาชาวเขมรเอง ไม่นับรวมถึงสถานะของชาวเขมรที่ปรากฏอย่างชัดเจนบนศิลาจารึกว่ามีสถานะเป็นอย่างไร มีความยิ่งใหญ่อันเกรียงไกรจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่เขียนขึ้นมาเองโดยปราศจากข้อเท็จจริง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า สุดท้ายแพ้ภัยตัวเอง โบราณสถาน ถ้าคนมีปัญญาได้ครอบครอง เขาจะเก็บรักษาศึกษาเพราะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่สำหรับคนที่ด้อยปัญญา มันก็จะเหมือนไก่ได้พลอย วานอนได้แก้ว ไม่มีปัญญารักษาแต่อยากได้ไปครอบครอง ซึ่งยังทำลายเสียอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พวกไพร่ทาสขอทานเขมร รับไม่ได้ที่พวกเสียม ยิ่งใหญ่และเป็นนายพวกมัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันไปเพิ่มเติมเพื่อบอกบิดเบือนประวัติศาสตร์โลก ทั้งไดโนเสาร์ทั้งเครื่องบินทั้งรถ ประมาณว่าจะบอกว่าอารยธรรมเขมรมีมาเป็นล้านปี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรเป็นทาสในกองทัพสยาม มาทุกยุคทุกสมัย เลยพยายามลบเลือนกลบเกลื่อนอดีตของตัวเอง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดูจากสถาปัตยกรรมในยุคปัจจุบันของเขมรแล้ว กูมั่นใจเลยว่าเขมรไม่ได้สร้างนครวัดอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ